โอ้โหพลัง
มาแล้ว
เอาละครับ กลับสู่คันปากตอนนี้นะฮะนักแสดงแล้วก็พร้อมผู้กำกับจากละครเรื่องวิมานมะพร้าวครับสวัสดี
ค่ะ เย้
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะนะคะ
โอ้โห
พี่พี่ธงชัยประสงค์สันตินำกลับ
นี
ครับ
มาทำให่ม่นะคะสำหรับวิมานมะพร้าว
ค่ะ
เวอร์ชันนี้พระนางก็คือน้องธันวา
วาแล้วก็
ครับน้องเชียร์
น้องเชียร์
เบียร์
คนอื่นไม่ว่างเลยพี่ธงก็เลยเป็นน้องเชียร์
อ๋อ
ใช่ใช่
โอ้น้องเชียร์เลย
โอ้เดี๋ยวก็ต้องขับมอเตอร์ไซค์
อ๋อก็ต้องห้าวๆหน่อย
อ๋อ เป็นก้อยเป็นก้อย
แก่นแก้วกากัน
ใช่ อ๋อก็เลยเป็นน้องเชียร์
ขับเองค่ะไม่ซ้อนค่ะ
แล้วทำไมพี่ธงถึงหยิบเรื่องนี้มาเล่นมาทำอีกครั้งหนึ่งครับ
ก็ในในอดีตของของช่องเจ็ดนะเรื่องนี้ได้รับความนิยมอย่างมากเลยนะครับ
อ่า
หลังๆนี้ผมจะได้รับความรีเมคตลอด
ออรีเมคนี่จริงๆแล้วพี่ธงบอ
รีเมค
ตั้งกันเลยครับ
กว่าเป็นเพราะนักแสดงที่ทำให้ชื่อเสียงโด่งดังท่านหนึ่งชื่อเออนันต์
อ๋อ
ลุงเอเล่นเป็นบทอะไรแล้วนะลืม ชื่ออะไรชื่อ
ไม่ ชื่อทรงเดช
ทรงเดช
ร้ายมาก
เวอร์ชันที่พี่แอนซีเรียมกับพี่เจกสัตวัฒน์
ใครอะคะ คุณเออนันต์ใครคะชื่อคุณ
คะ
ใครใคร
คุ้นใครคะ
อ๋อไม่ไม่ทันน้องน้องน้องไม่ทัน
อ๋อไม่
หนูก็ไม่ทันค่ะ
คุณคุณคุณอยู่บ้านเดียวคุณนะคุณอยู่บ้านคุณไม่ทันอะไรเรา
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ยอะไร
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวก่อน
กาหลงไม่รู้ไปทางไหน
เดี๋ยว เดี๋ยวหลงไปไหนคะพี่
ลุงคะลุง
พี่ครับหมอชิดอยู่ทางด้านนู้นครับพี่ครับ
ลุง กาหลงสัมภาษณ์ไปแล้วค่ะ
เรือนั่งกาหลงอยู่ทางนู้น
อ๋อ
นั่งกาหลงอยู่นู้นใช่ไหม
ใช่ฮะ
โอ้ค่ะ
กาหลง
เอาค่ะคุณลุง
พี่พี่ช่วยเคลียร์เรื่องการหลงด้วยว่าใครเล่นเป็นอะไรยังไงด้วยนะ
ลุงไปแล้วค่ะ หลงจริง
ไม่ แล้วไม่ติดใจเลยนะที่ลุงเขาจะเดินตัดกล้องหรืออะไรไม่ว่าแต่ทำไมลุงเขาไม่มีคอเลยล่ะ ติดแต่เดี๋ยวลุง
กลับมา
ๆแซวลง
กลับมาเอาคุยต่อคุยต่อคุยต่อ
หลวง
โอ๊ย
หลวงไอ้บ้ามาเลย
ลงขา ลุงจะพาออกมา
เอาต่อต่อต่อ
แล้วทำไมเลือกเป็นคู่นี้ฮะพี่ธงครับน้องธันวากับน้องเชียร์
อย่างที่ว่าน้องเชียร์เขาน้องน้องเชียร์เขาแบบมีมีมีความแก่นแก้ว
ห้าวปากันเขียนแค่
อัด
อ๋อ
ว่าได้ยินพี่ได้ยินได้ยิน
มีมะพร้าวมีมะพร้าว
ประมาณนั้นนะครับผม
ค่ะ
อืม
แล้วพี่ธันวา
ส่วนธันวาเขาเป็นเหมือนนักธุรกิจรุ่นใหม่
เอาเปลี่ยนล้อเปลี่ยนล้อไม่ได้ยินแล้วค่ะพอดี
อืมเปลี่ยนไมค์พี่ธงหน่อย
ส่วนส่วนส่วนธันวาเขาเหมือนนักธุรกิจรุ่นใหม่ไงเป็นคนรุ่นใหม่คนนี้พ่อจะไม่ให้เข้าตลาดหุ้นคนนี้จะเอาเข้าตลาดหุ้น
อ่า
โอ้
อย่างนี้
ก็เลยต้องธันวา
ก็ต้องเป็นธัน่
ใช
นี่คุณเล่นเป็นครั้งที่สองแล้วนะคู่เนี้ย
วา
ใช่ค่ะ
จะเป็นคู่จิ้นไหมเนี่ย
คู่จิ้น
คู่จิ้นครับ
พี่ธงต้องระวังนะเป็นนางเอกที่คันเขยอมาก
ใช่
ใกล้ใครไม่ได้จะ spark
ไม่จริงจิ้นเองนี่คือจิ้นเองนะตั้งขึ้นมาเองหวามุ้ยใช่
เหมือนนางเอกหมามุ้ยไงก็
ใช่ใช่เพื่อนเรียกหมามุ้ย
เพื่อนเรียกหมามุ้ย
พี่ธงอย่าเคิมตามพิธีกรหนูสิคะ
อะไรก็ไม่รู้
อ่ะคุณบอกเลยคุณรู้สึกไงคุณกลับมาเล่นกับน้องเขาอีกอ่ะ
ดีใจดีใจเพราะว่าคือเหมือนน้องก็เป็นคนที่มีความตั้งใจทำงานมากแล้วก็คือเห็นว่าเรื่องนี้ก็เป็นพระเอกเต็มตัว
ครับผมก็เป็นเป็นพระเอกเต็มตัวเรื่องแรกครับ
เป็นโอกาสที่ดีของน้อง
โอ้น่ารัก
ค่ะเรื่องน่าจะเป็นนางเอกละ
ไม่ไม่ไม่ก็เป็นพระเอกดีแล้วคุณวงการยิ่งหาพระเอกยากอยู่ใหญ่ก็เป็นนางเอกเลย
มัน
เอ
น้องเล่นกับพี่เชียร์ครั้งที่สองแล้วรู้สึกไงบ้างน้องธันวา
อ
ก็พี่เชียร์เก่งฮะ แล้วก็ทั้งทั้งพี่เชียร์แล้วก็นักแสดงทุกคนแบบเอ่อ
เก่งกันหมดเนาะ
ใช่ครับผม
พี่ดูพี่ดูพี่ดู
พี่ดูด้วยมีพี่ดู
อากงอา
พี่ดู
ธัญญาด้วย
ไม่ได้มา
กงอ่
ครับผม
พี่ดูเป็นอาโก
าอากงจริงๆวิญญาณอากงอยู่ดูดูเราอยู่นะตอนนี้
พี่ดูเป็นอากง
ฮะ
โอ้เหรอคะ
เออพี่ดูดูอยู่พี่ดูดูอยู่
พี่หนู
คุณคุณเขาไม่ได้เสียชีวิตเขาอาจจะดูอยู่แต่ว่าไม่ได้ดูอยู่
พี่ธงอันนี้ หนูอยากทราบเองทำไมถึงเอาพี่ดูมา
ครับ
ครับ
เป็นอากงคะเห็นอะไรในตัวพี่ดู
จริงๆบทเรื่องนี้นะคราวคราวก่อนนู้นก็จะเป็น
พี่ตาปัญญา
สถาปัตย์เล่นไว้นะครับอ๋อมันเหมือนเป็นยายสายสืบสืบทอดกันมาคล้ายๆกระสือ
อ๋อ
ต้องตระกูลสถาปัตย์เท่านั้นที่จะมาเล่นเรื่องนี้ได้
นะคะ
ก็จะเป็นคุณสัญญาคุณากร
เพราะเห็นพี่ดูขึ้นอินสตาแกรมบอกว่ารับปากเพื่อนเก่าคนหนึ่งเล่น แล้วดูสิครับสภาพผมต้องไปแต่งเป็นอากงอยู่สองชั่วโมงจริงไหมครับพี่ธง
นี่ นี่ไงตามภาพเลยหลายชั่วโมงเลยค่ะ
เออ
ครับ
นะคะ
นี่นี่มีภาพอยู่นะ
โหสุดยอดอ่ะ
นี่ระหว่างที่เราคุยพี่โทมีนักแสดงมาต่อแถวอีกเพียบเลยค่ะต้องคุยค่ะ
ครับ อ้าวเดี๋ยวแนะนำหน่อยนี่น้องหยก
น้องหยกนี่น้องหยกค่ะ
อ่า
คนที่จะทำให้วิมานมะพร้าวเกิดความโอลหม่าน
วุ่นวาย
เออ
วุ่นวายต้องคนนี้เลย
เขาแต่งตัวเซ็กซี่ด้วยนะในเรื่องอ่ะ
แสดงเป็นอะไรยังไงช่วยบอกหน่อยค่ะ
ดูจากสีเสื้อก็น่าจะเดากันออกนะคะ
ว่าเป็นตัวอะไร
นะ
เซ็กซี่มาก
แน่นอน
อ่าตัวลายเซ็กซี่
ใช่ค่ะเป็นตัวร้ายค่ะก็จะคอยก่อกวนพี่เอกกับนางเอกตลอดเวลา
ครับ
คือเราชอบเขาอยากจับเขาแต่ทีเนี้ย
อ๋อ
อืม
ก็มีนางเอกคอยขัดขวาง
อยากอะไรนะอยากจับ
อยากอยากจับอะไรฮะ
จับเฮ้ยอยากจะจับเขาเอาห่วงห่วงเอาไม่เอาจ้า
โอ้ ห่วงห่วง
นี่น้องนางเอกใหม่ด้วยนางเอกใหม่น้องพิมน้องพิม
อ่าเชิญค่ะเชิญ
น้องพิมสวัสดี
ค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับลูก
ค่ะน้องพิมน้องพิมรับบทเป็นอะไรยังไงคะ
ค่ะพิมพ์ค่ะได้เป็นน้ำหวานค่ะ
น้ำหวาน
หวาน
ค่ะ
น้ำหวานต้องไปแย่งพี่ธันวาไหมหรือยังไง
ไม่ค่ะพิมพ์คู่กับพี่เติ้ลค่ะวันนี้พี่เติ้ลไม่มา
เรื่องตะวัน
ตันตะวัน
คู่หนึ่ง
มีหลายคู่มีหลายคู่
ไม่ต้องห่วงเรื่องนี้นับคู่ถูกค่ะ
ฮะ
เออ
นับคู่ถูก
แบ่งชัดเจน
ชัดเจนนะคะนี่มีน้องใหม่ด้วยน้องใหม่
ครับ อ่าถัดไป
น้องเดือนไปมานะ
น้อง
สวัสดี
คะ
เดือนสวัสดีค่ะ
ค่ะ เออที่มาเล่นเพราะว่าชื่อเดือนกับธันวาจะได้เป็นเดือนธันวา
อ๋อ
อ้า คิดอยู่นานแล้วใช่ไหม
เรื่องมันก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะคุณตำรวจ
โชคดีฉันไม่ได้ชื่อไส้
ทำไมจะเป็นอะไร
ไส้เดือน
มันจะเป็นอีกความหมายเลย
จะมาคู่กันนะฮะแล้วข้างพี่เดือนล่ะครับพี่เลยครับ
แม่ เข้าใจพูดนะเดือนธันวา
นี่ก็น้องใหม่ค่ะ
ค่ะน้องใหม่แต่เห็นหลายเรื่องแล้วนะคะ
ค่ะ
น่าประมาณสามสิบห้าเรื่องได้แล้ว แสดง
ใหม่ทุกเรื่องค่ะเรื่องนี้เป็นเล่นเป็นแม่มือผัวเขาอะค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
แม่มือแก้นิดนึงไหมลูกมือโอ้ไม่มีใครแก้ให้อะ
ลูกมือ ไม่ไม่แต่เป็นเมียน้อยเป็นแม่เลี้ยงใช่ไหม
แม่มือลูกมือเราไม่ไหวจะเล่นจริงๆ
นะคะ
เราไม่กล้า
โอ๊ยมาแล้ว
อ้าว
ลุงคะอะไรคะ
อะไร
นะ
เดี๋ยว
พี่จิ้ม
เอา เดี๋ยวก่อน
พี่จิ้มครับคออยู่ทางด้านโน้นครับบอกพี่เขาตามหาคอไงบอกพี่เขาหน่อยว่าคออยู่ไหน
คุณคะ คอคออยู่ที่จอดรถค่ะคุณเวลาจะหมดแล้วค่ะรีบคุยค่ะ
พี่ธงให้พี่ธงฝากทั้งสองเรื่องเลยแล้วกันค่ะ
ครับผม ก็ก็ฝากก็ฝากไว้ด้วยนะครับเรือนการหลงนะครับเอ่อละคร
ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
สองเรื่องไงสองเรื่อง
ไม่ไม่สองเรื่อง
อ๋ออ๋อ
สองเรื่อง
สองเรื่องสองเรื่อง
สองเรื่องใจเย็นค่ะ
ของบริษัทพี่ธงของบริษัทพี่ธง
ของพอดีคำเรา
อ๋อโอเคค่ะ
ผมตกใจเขามากเลย
กลัวพี่ไม่ได้ฝากวิมานมะพร้าว
เออ ไม่น่าตาเองหัวเถอขึ้นทุกวันทุกวันเนี่ยเออ
อ๋อเพราะว่า
เอาฝากฝากฝากขอโทษค่ะ
เสียงดังใส่
สองเรื่องเลยค่ะพี่ธง
ก็ฝากวิมานมะพร้าวแล้วก็เรือนกาหลงนะครับละครคุณภาพจากช่องเจ็ดสีทีวีพวกคุณครับ
เออ
เย
อ่า
้
โอเคฝากไว้ด้วยนะคะวันนี้นักแสดงก็มาบวงสรวงกันเต็มที่เดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศด้วยก่อนที่จะลากันไป
นะคะ ไปแล้วค่ะ
ครับวัน
นะคะ
ใช่ค่ะ
นี้ขอบคุณพี่ธงและนักแสดงมากเลยนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณขอบคุณทุกคนค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
รายการคันปากก็หมดเวลาแล้วนะครับพรุ่งนี้กลับมาสดๆกันใหม่นะครับเหมือนเดิมวันนี้ลาไปก่อนนะครับ
เย่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปกินยาลดกรดกัน